เคยได้ยินไหมครับว่ามีแนวคิดหนึ่งที่ทรงพลังมากซะจนถูกยกให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยทีเดียว เป็นแนวคิดที่สามารถสร้างความมั่งคั่งมหาศาลได้จากจุดเริ่มต้นที่เล็กนิดเดียว โดยใช้แค่พลังของเวลาเท่านั้น เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แนวคิดนี้เนี่ยนะครับมันทรงพลังขนาดที่ว่ากันว่า Albert Einstein เคยพูดประโยคนี้ไว้เลย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกรอบความคิดที่สำคัญมากๆ ของการพูดคุยกันในวันนี้เลยล่ะครับ เพราะมันเน้นให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในการทบต้นของผลตอบแทนนั่นเอง สำหรับการเจาะลึกในครั้งนี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณข้อมูลเชิงลึกดีๆ จากบทความของ NASDAQ ที่ได้อธิบายปรัชญาของ Warren Buffett ในเรื่องนี้เอาไว้ได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ซึ่งทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลย และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ว่ามันคืออะไรไปจนถึงการเปรียบเทียบที่ทำให้เห็นภาพชัดๆ แล้วค่อยๆ เข้าสู่หลักการที่เอาไปปรับใช้ได้จริง แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปสำคัญสำคัญครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า มาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า แนวคิดที่ว่าทรงพลังนักหนาเนี่ยแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือการที่เราได้ดอกเบี้ย ทับดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งนั่นแหละครับ คือเงินที่เราออมหรือลงทุนไว้เนี่ยมันก็จะสร้างผลตอบแทนขึ้นมาใช่ไหมครับ จากนั้นผลตอบแทนก้อนนั้นก็จะถูกเอากลับไปรวมกับเงินต้น เพื่อสร้างผลตอบแทนที่มากขึ้นไปอีกในรอบถัดไป กลายเป็นวงจรของการเติบโตไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เพื่อให้เราเห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะฮะ เราจะมาดูคำอุปมาที่ดังมากๆของ Warren Buffett กัน เขาเปรียบเทียบพลังของดอกเบี้ยทบต้นเอาไว้ได้แบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กมากๆเลย ก็แค่ก้อนหิมะก้อนหนึ่งที่ดูไม่มีอะไรพิเศษเลย อยู่บนยอดเขา และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับพอก้อนหิมะเริ่มกลิ้ง มันก็จะเก็บหิมะรอบๆ ตัวเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่พอมันใหญ่ขึ้นพื้นผิวของมันก็มากขึ้นใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะเก็บหิมะได้ในอัตราที่เร่งขึ้น เร็วขึ้นไปอีก ยิ่งเนินเขายาวไกล หรือถ้าเปรียบก็คือยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่ ก้อนหิมะก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นแบบทวีคูณเมื่อไปถึงตีนเขา เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีก เราลองมาดูเป็นตัวเลขจริง ๆ กันบ้างดีไหมครับ สมมุติว่ามีเงินก้อนแรก หนึ่งแสน บาท ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าผ่านไป สิบ ปี เงินก้อนนี้จะกลายเป็นเกือบ สองแสน บาทครับ แต่ถ้าเราให้เวลามัน สามสิบ ปี เงินก้อนเดียวกันนี่แหละครับ จะพอกพูนขึ้นเป็น เจ็ดแสนหกหมื่น บาท เห็นไหมครับว่าช่วง ยี่สิบ ปีหลังสุดเนี่ย มันโตเร็วกว่าช่วง สิบ ปีแรกแบบคนละเรื่องเลย นี่แหละครับ พลังของก้อนหิมะที่ใหญ่ขึ้นและกลิ้งเร็วขึ้น เอาละครับ พอเราเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร แล้วก็เห็นพลังของมันผ่านตัวเลขไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่า แล้วเราจะใช้มันได้ยังไง ซึ่งก็คือหลักการสำคัญสำคัญที่สกัดมาจากปรัชญาของบัฟเฟตต์นั่นเองครับ ที่บอกว่าพลังของมันน่าทึ่งเนี่ยก็เพราะหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือมันอาศัยความอดทน ไม่ใช่โชค สอง คือมันให้รางวัลกับคนที่เริ่มต้นได้เร็ว และ สาม คือมันทำงานของมันไปได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันบ่อยๆ เลย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นหลักการที่ยุติธรรมมากๆครับ มันเปิดโอกาสให้ทุกคนสร้างความมั่งคั่งได้ ไม่สำคัญเลยว่าจะมีจุดเริ่มต้นที่เล็กแค่ไหนก็ตาม และถ้าจะพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นเร็วเนี่ย ไม่มีตัวอย่างไหนจะชัดไปกว่านี้อีกแล้วครับ วอร์เรน บัฟเฟตไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อม แต่เขาเริ่มปั้นก้อนหิมะของตัวเองตั้งแต่อายุแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองครับ ซึ่งนั่นทำให้เขามีเนินเขาที่ยาวไกล หรือก็คือมีเวลาให้เงินทำงานมากกว่าคนอื่นๆ แบบเทียบไม่ติดเลย สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของ สอง แนวคิดได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับ หลายคนอาจจะมองหาหนทางรวยเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ต้องพึ่งพาโชค แล้วก็มีความเสี่ยงสูงใช่ไหมครับ แต่แนวทางของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยตรงกันข้ามเลย มันคือการค่อยๆ สร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคง ผ่านกระบวนการที่พิสูจน์มาแล้วว่าได้ผล โดยมีหัวใจสำคัญก็คือความอดทนนั่นเอง และนี่อาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ คือพอเราเริ่มต้นแล้ว กระบวนการทบต้นมันจะทำงานของมันไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายอะไรกับมันมากเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวทางการลงทุนที่ไม่ต้องเข้าไปจัดการบ่อยๆ ครับ ซึ่งประโยคนี้ก็ตอกย้ำเรื่องความอดทนได้ดีที่สุดเลยครับ ความมั่งคั่งของบัฟเฟตเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันเกิดจากการเติบโตของมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปอย่างยาวนานจริง ๆ โอเคครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปบทเรียนสำคัญสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินตั้งต้นมากแค่ไหนเลยนะครับ แต่มันอยู่ที่คำง่ายๆคำเดียวเลย คือการลงมือทำการเริ่มต้นปั้นก้อนหิมะของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เพราะพลังที่แท้จริงของมันจะมาจากเวลาที่เราปล่อยให้มันได้เติบโตครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามที่สำคัญจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่ มันคืออะไรอีกต่อไป แต่กลับเป็นคำถามที่ว่า แล้วเราจะเริ่มปั้นก้อนหิมะของตัวเองได้ยังไงต่างหากที่เราควรจะกลับไปคิดต่อ และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยครับ พลังที่แท้จริงที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง อาจจะไม่ใช่เงิน แต่คือเวลาครับ ยิ่งเราเริ่มให้ก้อนหิมะของเรากลิ้งได้เร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเวลาให้พลังแห่งการทบต้นทำงานได้นานขึ้น และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ในท้ายที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ